สวัสดีปีใหม่นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ปีละคลิป <laughs> ค่ะ ก็กริ่งชัยวัฒน์ชวนคุยนะคะ วันนี้ก็ชวนมาคุยกันถึงเรื่องการทำเตานะคะ ก็เราขายก๋วยเตี๋ยวก็ต้องลดต้นทุนนะคะ ต้องลดต้นทุนการผลิตแก๊สแพง เราก็ใช้ฟืนนะคะ ฟืนเปียกเราก็มาคิดค้นทัน ทำน้ำมัน น้ำมันเตาน้ำมันพืชเก่าใช้นะคะ ทำได้แล้วก็ใช้ดีด้วยนะคะ ประหยัดวันหนึ่งใช้น้ำมันสามลิตรนะคะ ขายก๋วยเตี๋ยวตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวทั้งวันเลยนะคะ ก็ไฟแรงด้วยเห็นไหมคะ แล้ว ข้อดีนะคะคือประหยัด แต่ว่าข้อเสียก็คือเสียงดังไปนิดนึงนะ แต่ก็ ใช้ดีนะคะ ประหยัดนะคะ ก็น้ำมันนะคะ ก็ขึ้น จาก กองจากกรวยนี่นะคะ ลงมานะคะ ตามท่อ นะคะ ตามท่อนี่ลงมาแล้วก็มาเปิดหยดนะคะ เปิดหยดลง กรวยลงไป ท่อรับน้ำมันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็พัดลมนะคะ เบาได้นะคะ เร่งได้เบาได้ค่ะ ก็เห็นไหมคะ ไฟแรงด้วยนะ ตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็เลยเอาเหล็กเนี่ยมาวางนะคะ เหล็กมาวางเพื่อให้เป็นกระจายความร้อนนะคะ ก็เราก็สามารถตั้งได้สองเตานะคะ เพราะว่าไฟแรงมาก นะคะ ก็เรามาปรับกันนะคะ ใช้ไม่มากนะคะ แค่หยดๆนะคะ วันหนึ่งก็ใช้ประมาณสามลิตรนะคะ ตกลิตรละหกบาท ก็สามลิตรก็สิบแปดบาทนะคะ ถ้าใช้แก๊สก็ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อวันนะคะ ขายก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้นะคะ ก็เราลดต้นทุนการผลิตอะไรได้ก็ต้องลดนะคะ อ่า นะคะ ประหยัดจริงนะคะ เสียอย่างเดียวดังไปนิดนึง แล้วก็ อ่า พี่กิ่งก็จะ ทำนะคะ คิดค้น ดูคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะ อยู่ดูคลิปอยู่คลิปหนึ่ง เดี๋ยวพยายามจะทำเตานะคะ เตา น้ำมัน เตาน้ำมัน เตา เตาแก๊สนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะเป็นเตาแบบไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะ อัปเดตนะคะ ให้ดูอีกทีนึง อีกทีนึงนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เตาน้ำมันก็ยังใช้อยู่นะคะ แต่ก็บางครั้งก็หาซื้อน้ำมันเก่าไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าร้านซ่อมรถแถวบ้านเนี่ยเราวิ่งไปทุกร้านอ่ะ บางทีก็ไม่ค่อยทันนะคะ ไม่ค่อยทันกับพี่ๆที่เขาตัดไม้นะคะ ก็ต้องใช้น้ำมันเครื่องเก่าเหมือนกันนะ เราก็มาใช้น้ำมันเครื่องเก่านะคะ แกลลอนนึงก็จะหกลิตรนะคะ ใช้ได้สองวันนะคะ ก็ ประหยัดนะคะ ประหยัดจริงๆ แล้วก็ เตาฟืนนะคะ เตาฟืนก็ยังใช้อยู่ วันไหนน้ำมันหาซื้อน้ำมันเครื่องไม่ได้ก็จะใช้ฟืนนะคะ อันนี้อุปกรณ์นะคะที่จะเตรียมทำ เตาน้ำมันนะคะ เป็นใช้แก๊สฟรีนะคะ <laughs> ในการขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ ชามละสามสิบบาทนะ ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกอร่อยด้วย ถูกด้วยค่ะ